เปิดพัดลมนำเด้อ เอาพัดลมเข้าไป อืม เออโทรศัพท์
คือก็รู้บอกมากกระป๋องมัน
อยู่ทางมัน รถน่ะ อืม เจ้าของอะนะเศร้าคักหรอบ่ อืม โอ้เป็นไง อืม เป็นกระดูกมะเร็ง ได้ตัดทิ้งเลยสิบอกให้ เอ้า
แมวคือแมวตัวนี้เด้ คือแมวแม่อยู่
เดี๋ยวเขากัดได้คักเว้ย
แล้วเนาะร้อยคือกัน
อืม
เอาอยู่ในแบบนี้
นี่จังไหนล่ะ
บนทางนี้ตัวนี้
ว่าถือศีลเขามีบุญมีศีลกินธรรมมันสิมีทางออกอยู่แล้วเรื่องนั้นว่า ทางออกมันไปขอนำ ยาคูอยู่เทิงวัดนี่ก็เลยว่า ทำบุญเราก็ต้องไปพุ่นละ มันจะได้บุญ สร้างหันสร้างนี่ ตัวจังได้บุญ โอ้ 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 ได้บุญไปขอในวัดตัว